บายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้สาวสุกกับแม่กะสิพากันไปเกี่ยวข้าวมาเฮ็ดข้าวเม่าเนาะพี่น้องเนาะ แบบข้าวอันข้าวงันเฮาเพิ่นกำลังพอดีเฮ็ดเม่าเนาะ สาวสุกกับแม่หวากะสิพากันไปเกี่ยวมาเฮ็ดเม่าเนาะมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นตอนเช้าเนาะพี่น้อง ตอนเช้าอันเวลาแบบใกล้สิฮอดเจ็ดโมงเนาะ แต่ว่าแดดเพิ่นออกไวไวแดดออกแจ้งสว่างงามตาขนาดเลยเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวสาวสุกกะอันสิย่างลงไปเบิ่งข้าวท่าแม่เนาะ แม่เพิ่นกำลังมาเนาะ อันมื้อนี้เราสิเกี่ยวใส่กระต่าเนาะพี่น้อง เกี่ยวเอาประมาณเต็มกระต่านี้เนาะมาเฮ็ดข้าวเม่าเนาะ เราบ่ได้เฮ็ดหลายเฮ็ดพอดีกินเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวสาวสุกก็สิพายกระต่าไปก่อน <laughs> เดี๋ยวแม่เพิ่นก็กำลังมาเนาะพี่น้อง มาแล้ว นี่ แม่เพิ่นมาแล้ว มื้อนี้ลมก็พัดเย็นว้อยว้อยแต่เช้าเนาะแม่เนาะ
โอ้ยลมเย็นเว้ยเว้ยมื้อนี้
อืม ลมพัดเย็นว้อยว้อย ลมแรงเนาะ ลมแรงตั้งแต่มื้อวานนี้ เดี๋ยวสาวสุกสิให้เบิ่งข้าวเนาะ งามงามเนาะ นี่ข้าวเรากำลังเขียวงามเนาะ ลมพัดตองเนาะ มื้อนี้ท้องฟ้าแบบสดใสเนาะ งามตาขนาดเลย
เบิ่งตีนได้รู้ว่าหยัง
เอ๊ะ ตะเว็นกำลังขึ้นเนาะ ไร่นี้บ่พอดี
เบิ่งก่อน
ไปเบิ่งไร่นั้นอีกก่อนแม่
อืม
ขนาดเลยไร่นี่ ป๊าแม่งามเนาะไร่นี่
เดี๋ยวนี้มันแก้ทำเข้า
นี่ เออจะแก่แล้วเด้อนี่
เออแก้เอาทำที่
โอ้ งามเนาะ ไร่นี้ก็งามนี่ ไร่น้อยๆนี่
อืมงาน
ข้าวเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สุกแต่โดนละ
เข้าโครงการเข้าเข้าโครงการได้นี่แหละ
ยังบ่ทันมาเกี่ยว
เออ
อันนี้เข้าโครงการบ่โอ้
อืม
ห่วงใหญ่งามแท้
หอมเขาเม็ดใหญ่
อ่า พี่น้อง นี่งามแท้ ไร่นี้แหละเนาะงามกว่าหมู่เนาะ เพราะว่าไร่นี้แบบข้าวเพิ่นถูกเนาะ ถูกกับนา แต่ละปีไร่นี้แหละงามเนาะ แม่ไปเบิ่งไร่ใดอีกแม่ แม่เพิ่นว่าไปเอาไร่พู้นเนาะ เพราะว่าไร่นี้ไร่บ่อนงามๆนี้เพิ่นนั่นอยากแก่แล้วเนาะ แก่หน่อยหนึ่งแล้วเราบ่เอาเนาะ เพิ่นไปเฮ็ดข้าวเม่าบ่ได้เนาะ เดี๋ยวเราสิไปเอาไร่ที่แบบพอดีเฮ็ดข้าวเม่าเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นว่าเอาไร่นี้เนาะ ป๊า ไร่นี้ก็งาม แม่เพิ่นกำลังเลือกเกี่ยวเนาะ เด้ เอาห่วงที่แบบพอดีเฮ็ดเม่าบ่แม่
อืม
ห่วงใดเหลืองๆหน่อยหนึ่งน่ะบ่เอาเนาะ
อืมเฮาบ่ได้เกาะเป็นกออ่อนก็บ่เอา
เราเลือกเกาะเอาเป็นห่วงเนาะ
เออเกาะเป็นห่วงเอา
โอ้ ข้าวไร่นี่ก็งาม ไร่นี่ก็งามเนาะ อันนี้คือข้าวงันรอบสองเนาะ เดี๋ยวสุกแล้วเราก็ลงมือเกี่ยวอีกรอบสอง เดี๋ยวบัดนี้สาวสุกก็สิลงไปเกี่ยวเนาะบัดนี้ เลือกเอาห่วงส่ำใดแม่
ห่วงกลมเอาห่วงกลมคักห่วงกลมกลมคักเอาพอดี
เขียวๆโอ้ เนี่ยนี่ห่วงนี่
เออห่วงกลมเกลี้ยงห่วงกลมเกลี้ยงหมากเขียวตรงนี้มันมีแต่พอดีพอเมาดอกไหนเนี่ยพอดี
พอดีบ่
เออพอดี
โอ้ นี่เด้
เราจะเอาแต่ห่วงอ่อนเท่านั้นมันสิเสีย
แม่เพิ่นให้เลือกเอาเนาะ ในกอหนึ่งเพิ่นให้เลือกเอาห่วงที่แบบพอดีเฮ็ดเม่าเนาะ ถ้าว่าเราเกี่ยวลวดไปเลย มันสิมีห่วงที่แก่กว่าเนาะพี่น้อง เราก็เลยบ่ได้เกี่ยวลวด
แก่กว่าแล้วก็อ่อนกว่า
อืม แก่กว่าแล้วก็อ่อนกว่าเนาะ ในกอเดียวมันสิ ข้าวมันบ่ได้สุกพร้อมกันเนาะ เราก็เลยต้องเลือกเอา เอาหลายอยู่บ่แม่ เต็มบ่กะตานี่
ตัดเบิ่งแล้ว
<laughs>
เอาเท่าใด <laughs> ตัดเบิ่งกะมันพอ
ตัดเบิ่ง บัก พอกินเราเนาะแม่เนาะ
อืม
เฮ็ดพอกินเรา เพราะว่าเราเฮ็ดเองหั้นแซ่บสุดสุดข้าวเม่าเนาะ ถ้าเราไปซื้อเขาเจ้าแล้วแซ่บคือกันแต่แพง <laughs> น้อยโพด กินบ่อิ่ม ก็เลือกหายากอยู่เดะเนาะ ตอนนี้เราก็ได้ข้าวเม่าพอแล้วเนาะพี่น้อง นี่ เด้ มัดบักใหญ่เลยเนาะ
โอ้ย
อืม หมากข้าวเรา
แม่กาแม่ว่ากาพาลูกชุกเฮ็ดข้าวเม่า
งามขนาดเลยเนาะหมากข้าวเราเนาะ
ตัดได้แล้วเนี่ยเออพาลูกชุกพาเดวเฮ็ดข้าวเม่า
ใส่ลงไปในกระต่าเลย
อืม
เด้ ในกระต่าเราก็เนาะ
ข้าวเม่า
เด้
พอแล้วสำนี้เออเอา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 ผู้ดีตำได้เออนี่ดิพอแล้ว
พอดีตำ
อืม
จักพอดีกินครกหนึ่งเนาะ เราได้หมากข้าวมาแล้วเนาะพี่น้อง เราก็มาขูดเลยเนาะ บัดนี้ขูด อั่น ขูดให้เบิดในกระต่าเราเลยเนาะ ก่อนเราสิเอาไปขูดเราก็ต้องซ่อมใบเพิ่นออกแบบนี้เนาะ เอาใบอันนี้เนาะเพิ่นออก ใบที่ติดมานำอันก้านข้าวเพิ่นเนาะ นี่แม่เพิ่นก็กำลังขูดเนาะ <laughs> ใช้ส้อมขูด ใช้ส้อมหรือว่าบ่วงก็ได้เนาะ ขูด ข้าวเม่านี่กว่าเราสิเฮ็ดออกมาเป็นข้าวเม่าได้นี่ก็ต้องอั่น <laughs> พิถีพิถันเนาะพี่น้องเนาะ กว่า กว่าสิได้เม็ดข้าวเม่าแต่ละเม็ดเนาะ ก็สมพอเพิ่นอั่นขายแพงหั้นแหละเนาะ โลหนึ่งเพิ่นก็ขายแพงได้กิโลหนึ่ง บัดนี้เราก็สิขูดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ขูดไปจนเบิดในกระต่าเราพี้ละเนาะ ก็ใช้เวลาโดนเติบเนาะ เดี๋ยวบัดนี้เราก็สิค่อยๆขูดไปจนเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ได้อั่นขูดข้าวเม่าแล้วเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้แม่เพิ่นก็เอาข้าวเม่ามาคั่วเนาะ คั่วแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อก็แม่
คั่วแล้วแล้วก็ให้มันแห้งแล้วก็ตำ
คั่วให้ข้าวเพิ่นแห้งเนาะ แห้งแล้วจึงตำเพิ่นจึงบ่มุ่นเนาะแม่เนาะ
อืม
คิดว่าสิบ่เอาหลายเนาะ บัดมาเฮ็ดแล้วได้เต็มหม้อค้างใหญ่อยู่เนาะแม่
<laughs> เออ
<laughs> ตลกขนาดเลย ได้หลายเติบ ตำจักครกอันนี้เนาะแม่ สิได้จักครกนี่ หลายอยู่
เออ กองเปลือกมันก็ได้อยู่สามคกนี่แหละ
บ่
โคกหินน้อยค่ะ
เดี๋ยวบัดนี้ก็เราก็สิคั่วไปเรื่อยๆเนาะจนสุกแล้วจึงไปเบิ่ง ท่าไปเบิ่ง
ประมาณ ประมาณสามโมงก็ต่ำแล้วนี่
เราก็สิคั่วไปเรื่อยๆแล้วก็พักข้าวไว้ให้เย็นเนาะแม่เนาะ
อืม
เย็นแล้ว
คั่วมัน
อืม เราก็ไปพ้อกันตอนตำเลยเนาะพี่น้อง เด้ข้าวเราเนาะ แห้งคักเลยเนาะ เราคั่วแล้วเนาะ พักให้เพิ่นเย็นเนาะ เดี๋ยวสาวสุกก็สิตำเนาะ ตำให้แม่เพิ่นเอาไปผัดเนาะ เราสิบ่ใส่หลายเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิเต้นออกเบิด <laughs> ใส่พอดีตำเนาะ ลงมือตำไปเลย ทำอิฐว่าเราสิเฮ็ดน้อยเดียวเนาะพี่น้อง บัดขูดเอาเม็ดข้าวมาแล้ว <laughs> หลายหลายเลยเนาะ ได้หลายเลยพู้น ได้สามครก สามสี่ครกพู้นล่ะ อยากได้ครกใหญ่ๆกว่านี้เนาะมาตำ อันนี้ครกเพิ่นบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
เอาซิวเจาะแต่ละมือนี่ได้
ก็ประมาณนี้เลย เราตำ ตอนนี้สาวสุกก็ตำแหลกแน่แล้วเนาะเดี๋ยวสาวสุกก็สิตักให้แม่เพิ่นเอาไปผัดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ตักใส่
แต่ละมื้อเห็นนิ่งๆอยู่นี่
ตักใส่กระด้งแบบนี้เลยเนาะ ให้แม่เพิ่นเอาไปผัด เอาแกบเพิ่นออกเนาะ นี่ แม่เพิ่นก็กำลังจักตอกเนาะ จักตอกไว้มัดข้าว อั่น ข้าวงานเนาะ รอบสองเนาะ เดี๋ยวให้แม่เพิ่นเอา อั่น ไปผัดให้ก่อน
ลมจนพัดไปจากไรนะหนู
ลมแรงเนาะแม่
โอ้ยพัด
พัดบ่อยากได้เนาะ
ลมจะ
แกบเพิ่นเริ่มปลิวออกแล้วเนาะ
หอมหอม
หอมเนาะแม่เนาะ
อืมหอมหอม
พัดแรงบ่ได้เพราะว่าลมเพิ่นแรงมื้อนี้ เดี๋ยวลมเพิ่นพัดมา หมากข้าวเราสิออกเบิดเนาะแม่
อืม
บัดนี้สาวสุกก็จะเอาข้าวมาตำรอบที่สองเนาะพี่น้อง เมื่อกี้นี้แม่เพิ่นผัดไปแล้วเนาะ รอบที่หนึ่ง เดี๋ยวบัดนี้มาสาวสุกก็จะมาตำรอบที่สองแล้วเอาให้แม่เพิ่นไปผัดอีกเนาะ เราก็เอาใส่ครกลงไปเลย แล้วก็ตำให้เพิ่นแหลกๆเนาะ บัดนี้ก็สิโหลให้แม่เพิ่นผัดเนาะ อันนี้คือครกที่สอง ลมกับพัดข้าวเม่าก็บ่อยากได้เนาะแม่เนาะ
โอ้ยลมแห้งโพด
ลมแรง บัดนี้สาวสุกก็สิมาตำข้าวรอบที่สามเนาะพี่น้องเนาะ เทื่อที่สามเนาะ แบบครกเฮาน้อยเนาะ สาวสุกเปลี่ยนครกน้อยมาแต่ว่าเป็นครกหินเนาะ แบบเฮาก็ตำแรงบ่ได้หลายเนาะ เพราะว่าอั่นเพิ่นข้าวเพิ่นสิกระเด็นออกเนาะ เอาไว้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าไปเบิ่งตอนที่สาวสุกตำแล้วให้แม่เพิ่นผัดเอาแกบออกเบิดเนาะ แล้วเตรียมเอามาเฮ็ดข้าวเม่าเนาะพี่น้องเนาะ ตำไปเรื่อยๆเลยเนาะ ตำไปจนเพิ่นแหลกแล้วให้แม่เพิ่นไปผัดเนาะ
พัดข้าวเม่าก็จนบ่ได้
ลมแรงเนาะ
โอ้
ผัดข้าวเม่าก็บ่ได้
ยพัดข้าวเม่าจนบ่ได้ลมแห้งแท้
ข้าวเม่าเราก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้เนาะ มีแต่เราสิเตรียมเอาไปเก็บข้าวกากเนาะ เก็บข้าวกากแล้วก็ไปเฮ็ดข้าวเม่าได้เลยบัดนี้ เด้แม่เพิ่นก็เอามาใส่พระธาตุแล้วเนาะ เดี๋ยวบัดนี้สาวสุกก็สิเก็บแกบออกให้เบิดก่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็สิไปลงมือเฮ็ดข้าวเม่าเลยเนาะ อันนี้ก็คือมะพร้าวห้าวเนาะพี่น้อง <laughs> มะพร้าวเอาไว้ดนได้เนาะ เพิ่นก็เลยแบบบ่งามปานใดเนาะ สาวสุกได้ผ่ามะพร้าวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ บัดนี้สาวสุกก็สิมาขูดมะพร้าวเนาะ ขูดมะพร้าวไว้โรยใส่ข้าวเม่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวสุกสิมาขูดเลยเนาะ ใช้กระต่ายแต่สมัยโบราณรุ่นพ่อรุ่นแม่เนาะมาขูดเนาะ อันนี้ก็คือกระต่ายที่พ่อเพิ่นเฮ็ดให้เนาะ เฮ็ดตั้งแต่สมัยเราลูกยังน้อยพู้นแหล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
เราก็ใช้แต่กระต่ายนี่เนาะเวลาเฮ็ดขนมเฮ็ดขนมแหนบหรือเฮ็ดหยังเนาะ บัดนี้สาวสุกก็สิมาขูดเลยเนาะ
แล้วชุบได้สามปี
<laughs> ขูดอันข้าวห่อใส่ข้าวเม่าเราเนาะ ใส่มะพร้าวหลายๆแฮ่งแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้สาวสุกก็ขูดมะพร้าวได้พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เด้ได้หลายเติบเนาะ บัดนี้สาวสุกก็สิมาลงมือเฮ็ดเลยเนาะ เดี๋ยวสาวสุกก็สิแบ่งให้แม่ก่อนถ้วยหนึ่งเนาะ เพราะว่าแม่เพิ่นกินหวานบ่ได้เนาะ ของแม่แหละสาวสุกสิแบ่งเฮ็ดต่างหากเนาะ แบ่งให้แม่ก่อน นี่ อันนี้คือสาวสุกสิเฮ็ดกินกับโตเกียวกับโหน่งน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือแบ่งให้แม่ เดี๋ยวบัดนี้สาวสุกก็สิมาแบบปรุงเลยเนาะ เครื่องปรุงของเราก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีอั่นเกลือเนาะ สาวสุกก็ตักเกลือมาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งเนาะ ของแม่ก็สิเฮ็ดไปพร้อมๆกันเนาะ ใส่เกลือลงไปในถ้วยแม่หน่อยหนึ่ง บัดนี้ก็สาวสุกก็สิมาใส่น้ำตาล เรามักหวานส่ำใดเราก็ใส่ตามใจมักเนาะพี่น้องเนาะ สาวสุกก็ใส่ไปเลยหน่อยหนึ่งเนาะ ใส่ความหวานตามเรามักเนาะ ใส่อีกหน่อยหนึ่ง <laughs> พอเนาะบัดนี้แม่เพิ่นบ่กินน้ำตาลเนาะ เราบ่ได้ใส่ให้ บัดนี้สาวสุกก็สิคนให้น้ำตาลเพิ่นเข้ากันเนาะพี่น้อง สาวสุกก็ได้ต้มน้ำร้อนมาเนาะ ต้มน้ำร้อนมาใส่กับอั่นข้าวเม่าเนาะพี่น้อง สาวสุกคนแล้วก็สิเอาลงมาใส่ในถ้วยเลย คนให้น้ำตาลให้เกลือเพิ่นแตกเข้ากันเนาะ เด้ ขั้นตอนต่อไปสาวสุกก็สิแปลงให้ข้าวแบบเพิ่นนั่นเพียงกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้ถ้วยให้ข้าวเพิ่นเพียงกัน บัดนี้สาวสุกก็สิมาใส่น้ำร้อนเลยเนาะ น้ำร้อนที่สาวสุกต้มมาเมื่อกี้นี้เนาะ ใส่พอดีอั่นท่วมข้าวหน่อยหนึ่งบ่แม่ หรือว่าซุ่มๆ
ใส่พอดีชุ่ม
พอดีซุ่มเนาะ ใส่น้ำร้อนให้เพิ่นแบบข้าวเพิ่นจึงอั่นอ่อนนุ่มเนาะ ร้อนก็บ่ร้อนแรงปานใดเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิแหลวเกินไป ร้อนแบบพอดีกลางๆอุ่นๆเนาะ บัดนี้สาวสุกก็สิเอามะพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ มะพร้าวโรยหน้าเนาะ รอให้ข้าวเพิ่นแบบอ่อนนุ่มเนาะ เอามะพร้าวโรย โรยใส่หน้าเพิ่นเลย นี่ บัดนี้ข้าวเม่าของเราก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่สาวสุกก็ควัดออกจากถ้วยแล้วเนาะ เบื้องนี้ของแม่ เบื้องนี้ของอันสาวสุกโตเกียวน้องน้อยเนาะ กินกินหวานเนาะ
สบายดี สบายดี
สบายดี
มากินอันข้าวเม่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้จะแซ่บขนาดเลยหอมเนาะหอมขนาด
ว้ายลูกชุกเฮ็ดข้าวเม่าได้ได้แซ่บแซ่บหอมทวดข้าวไหม้
มากินข้าวเม่านำกันเด้อพี่น้อง
ข้าวเม่า
เอฟ ซี อันนี้ก็คือข้าวเม่าแบบสูตรพื้นบ้านเนาะ ซึ่งพื้นบ้านแบบรุ่นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ ปู่ย่าตายายแม่เพิ่นเคยพาเฮ็ดมาสูตรนี้เนาะ
อืมอืม
บัดนี้เราก็มาลงมือชิมกันเลยอะแม่
มาเด้อพี่น้อง
หอม
เอฟ ซี เด้
อันนี้คือ
อมากินน้ำแม่หว่าเด้
เบื้องบ่หวานเนาะให้แม่เนาะ
อลูกชุกเฮ็ดข้าวเม่าให้กินมากินน้ำสองสาวลาวเซโนเด้อ
นี่พี่น้องเอ้ยข้าวเม่าใส่มะพร้าวหอมๆเลยเนาะ
ที่ลาวที่ไทยที่ต่างประเทศเด้อ
สุกกินก่อน
มากินนำครอบครัวสาวสุขเซโน Beauty เด้อ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งไกลๆเนาะ อันนี้
อืม
โรยมะพร้าวเนาะ
แซ่บเนาะอืม แซ่บแซ่บ
แซ่บขนาดเลยเนาะ เดี๋ยวน้องน้อยเพิ่นว่า เดี๋ยวสาวสุกสิลองชิมเบิ่งก่อนเนาะคำแรกเนาะ
สุดยอดเลย
อืม อืม
ลมก็แห้งแห้งพี่น้องเอ้ยพวกผมปืดเบิด
แซ่บ
เอฟ ซี ลาวอยู่ต่างที่อยู่ต่างประเทศก็มากินเด้อกินฮอตบาทก็ฮอตเมืองมากินข้าวเม่าตำเอานี่เด้อตำอยู่ตรงนานี่
ถ้าต่ำเอาวิตามินหลายเนาะพี่น้องเนาะแบบกากใยสูง วิตามินสูง
แมวอีกเอาอีกเอาอีก
วิตามินหลายๆเดี๋ยวกดแม่ก่อน
คันเพิ่นเฮ็ดขายก็โลหนึ่งเท่าไหร่แม่เจ็ดสิบพู้นบ่
อืม
บ่แม่นเนาะโลห้าสิบโลสามสิบพันบ่ประมาณนี้เนาะ
โตที่เพิ่นตำแล้วแหละ
อืม
ยังบ่ทันได้ปรุงเนาะเป็นเม็ดอยู่เนาะโลสามสิบพันกีบหรือว่าร้อยบาทเนาะ
อืม อืม
อยู่ฝั่งไทยที่ว่าอันเห็นเขาเจ้าขายเป็นข้าวเม่าเมืองดัง
อืม
ของนครแถวนครพนมโลร้อยแปดสิบเนาะคือว่า
จัก ปาโตเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเนาะไทยอันแถวอันแหละอืม
ก็แพงสมราคาแหละเนาะพี่น้องกว่าที่ออกมาเป็นข้าวเม่าเนาะแม่เนาะ
แม่น
เฮ้ยลมมันกระโดดให้ลม
ลมก็ยังแห้งๆเนาะพี่น้องโอ้ยแห้งขนาดลมก็ได้ได้ยินแต่เสียงลมแหละเนาะ
อืม
อืมแซ่บแฮงเราบ่ได้กินแต่โดนเนาะ
อ๋อ
ข้าวเม่า
อืมแซ่บ
แซ่บคักขนาด
เป็นไดแม่แซ่บบ่
แซ่บ
เบื้องของแม่เนาะเราใส่แต่เกลือเนาะ
แซ่บคือว่าอร่อยอร่อยอะไรแซ่บก็ได้นี่แซ่บ
แม่เพิ่นแหล้วเพิ่นจ่มอยากกินเนาะอยากกินสองสามมื้อละสาวสุหาก็ว่างเนาะ
มัก มักอยู่แล้วแม่ค่ะข้าวเม่าข้าวห้างข้าวหลามมักอยู่แล้วแต่ละปีให้ได้กินข้าวไหม้ข้าวหลามข้าวไหม้ข้าวห้างข้าวเม่าถ้าบ่กินก็บ่แล้วได้มันยาก
เสียดายแต่มะพร้าวเราบ่ค่อยสดปานใดเนาะ
บ่สดกับมันอยู่ได้
มันอยู่แซ่บอยู่
อืม
แซ่บ
เหนียวนุ่มแซ่บขนาด
แซ่บอืม
เหนียวนุ่มเนาะ หอมหอมเลย แล้ว ข้าวเม่าเราก็แซ่บหลายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ
แซ่บขนาดเนาะ
อืม แซ่บขนาด เสียดายแต่แบบเรากินข้าวมาแล้วเนาะ ก็เลยแบบอิ่มก่อนเนาะ
แม่น
อันนี้คือของหวานเนาะเรากินข้าวแล้วแหละ
อืม อันนี้คือของหวาน ของหวานแบบพื้นบ้านเราเนาะ ข้าวเม่า แซ่บ แม่เพิ่นก็อยากกินแต่โดนไปเลยแม่ อิ่มเนาะ
อิ่มแล้ว
เอาไว้กินอีกเนาะพี่น้อง เอาไว้กินอีก
ตอนแรกกินอีก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขเซโน Beauty แหน่เด้อ สบายด
สบายด
สบายีดีี
บ๊ายบาย